แล้วอะเนาะ กราบสวัสดีนะครับ พบกับผมในช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากครับ มาครับ กินข้าวนำกันครับ ก้อยขมๆ กับต้มแซ่บนี่ครับ โอ้ย บอกให้บรรยากาศ บ่รู้สิแล้วหรือบ่แล้วนะ ฝนตก <laughs> ถ้าให้มันสงบเงียบ ให้ทุกอย่างสงบเงียบก่อน จั่งสิได้กินข้าวครับ กว่าสิสงบเงียบได้ ฝนก็สิตกพอดี มาเด้อครับ ก้อยขมๆ มะระขี้นก สุกๆ สุกแล้วหวานมาก มะระขี้นกนะครับ มาเด้อครับ แล้วอะเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าหวานเป็นลม ผมว่าขมก็เป็นลมเหมือนกัน <laughs> นะ แต่ผู้มักดอกว่า ผักก็โอ้หลายอย่างเลยเนาะ อ๋อ ต้มแซ่บ ก้อยขมต้มแซ่บนี่แหละครับว่า ของคู่กัน ขาดบ่ได้อีหลี อย่างว่าลาบก้อยนี่ คันบ่ได้กินก้อยอาทิตย์ใดนี่ก็จั่งสิเป็นไข้อยู่ด้วย กับสมัครต้ม แซ่บๆ กินฟ้าวๆเนี่ย ฝนมันปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้วครับ คันมาแล้วก็ย้ายไปกินในบ้านหั้นเนาะ บ่ยากเด้ มะระขี้นกหวานๆ <laughs> เม็ดใหญ่มาแล้ว ก็เป็นกำลังใจพวกที่ พี่น้องที่ถืกน้ำท่วมบ้านเนาะ น่าสงสารเพิ่นเนาะ โอ้ บ่ทันเคิ่งท้องอยู่ ฝนสิมา นี่เห็นบ่ เม็ดใหญ่ครับ แซ่บคัก กินฟ้าวๆเนี่ยแข่งกับฝน ที่เด็ดอีกต้มแซ่บ แซ่บสมซื่อ หยุดแล้วหยุดแล้ว เบาลงแล้วเบาแล้ว เมื่อคืนนี่โอ้ทั้งลมทั้งฝน นึกว่าไฟสิดับ โชคดียังว่าไฟบ่ดับเมื่อคืน นกก็มาฮ้องใกล้แท้เนาะ สมัยเป็นเด็กน้อยบ่เหลือเด้น่ะ ยางกระเต็กอันเดียวไล่คมยิงอะน่ะนกกระจิบตัวน้อยเห็นไหม ยิงได้แล้วก็มันจี้กินได้ป่ะเนี่ย นั่งก่อนนั่งก่อน แล้วกิน แซ่บคักอีหลี โอ้ทั้งลมทั้งฝนเสียงมาแฮงเลยวะแบตกล้องก็เบิดครับนะ เอาโทรศัพท์เนี่ยเนาะ จักหน่อยจักหน่อย ทั้งลมทั้งฝนหมดมาแล้ว ครับ แต่ก่อนอยู่ชายแดนก็ถือถ่ายแบบนี้แหละวะเนาะ มาแล้วมาแล้ว ได้ยินบ่เจ้าเอาแล้วนะ เนาะ